ครับผมก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ DARKZESTERz Channel นะครับผม กลับมากับ Steal a Brainrot อีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็ จะมา steal นะครับ ไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวดีๆหรือเปล่านะ แต่ว่า คลิปที่แล้วที่เราลงไปก็อัดอยู่นานเลยนะครับ ตัดอยู่โอ้โหเป็นแบบหลายชั่วโมงนะครับกว่าจะได้ เดี๋ยวยังไงก่อนจะเข้าไปรับชมเนี่ยเพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาแล้วนะทุกคนนะ แต่เข้ามาห้องอุ้ยอุ้ย กี้ตัวอย่างแพงเลย เฮ้ยเก้าอี้เก้าอี้เก้าอี้เฮ้ยเก้าอี้ อันแน่20 วิ โดนนะ เดี๋ยวผมจะสลับเข้าไปเลยนะครับ ไม่วางกับดักด้วย
Karkerkar kurkur.
ชาดเคสชาดคูดคูด สวยสวยเขาตีกันอยู่เขาตีกันอยู่เฮ้ยเฮ้ยผมได้เอาไปเลยเอานกไปเลย เอาไปเลย เฮ้ยผมได้ เก้าอี้ เกิดเกิดเกิดกูกู เขายกไปไหนวะ หาเขาไม่เจอ เอ้ยเรียบร้อยนกลง ไปแล้วออกเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห ตาแรกก็ได้เก้าอี้มาน้องละ เราลงไปตาแรกนะครับเราได้เลยนะครับผมเพิ่งลงไปตาแรกเลยนะเว้ย แล้วเราก็ได้ตัวนี้มาเลยนะเป็นตัว secret นะครับ คาคือคาคูดคูดนะครับไม่รู้ว่าอ่านอย่างนี้หรือเปล่านะ เฮ้ยหมานว่ะวันนี้หมานว่ะเดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปเก็บไว้ที่อีกตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ตัวไก่มายกไปนะดูนะ ปั๊บ นี่ ตั้งกล้องเรียบร้อย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปตามหากันต่อเลยนะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะได้ secret อีกหรือเปล่าแต่วันนี้ผมได้ secret แล้วหนึ่งตัวนะครับผม ตอนนี้เราก็ย้ายมาอีกห้องหนึ่งแล้วนะครับแต่ เฮ้ยเหมือนจะมีนะมีโอดิดิดุนนะครับกับนก แล้วเอามาผสมได้นะเว้ย เฮ้ยมีคนยกแล้ว เขาออกไหม ล็อกแน่เลย
Tucanno bananno.
ไม่ล็อก เขาไม่ล็อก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 ไปแล้วไปแล้วทุกขันหนุ่มบานาน่าทุกขันหนุ่มสวย ได้แล้วทุกคน เฮ้ยเหมือนเขาจะไม่ล็อกบ้านนะ เฮ้ยเฮ้ยไม่ให้ ไม่ให้อุ้ยเขาออกอุ้ยเสียดายนะครับ เราแย่งไม่สำเร็จแต่เราได้ตัวหนึ่งนะก็โอเคอยู่นะทุกคนนะ ดีกว่าไม่ได้นะครับ100 วิอุ้ย เฮ้ยเขาขายทิ้งเลยอุ้ยใจคอทำด้วยอะไรวะเนี่ยโหดจัด โอเคเดี๋ยวเราย้ายห้องดีกว่านะเขาจะมาขโมยของเราแล้วไปดีกว่า ตอนนี้เราก็มาอีกห้องหนึ่งแล้วเพื่อนๆหุ้ย ผสมแน่เลย นั่นไง ว่าแล้ว ชีวิตโดนถาโถมโดนอยู่คนเดียว เฮ้ยมาเตโย ออกาเลโลออกาลาด้วยนะครับ แต่ผมอยากได้มาเตโยนะครับผมไม่เคยมีนะครับ สลับ มาเตโยมาเตโยมาเตโยผมลกผมเลิกลักผมเลิกลักผมเลิกลัก
Teo.
ผมลกจัดผมลกจัด ผมจะโดนพลเมืองดีไหม ผมจะโดนพลเมืองดีไหม จุกผมจุก ผมจุก ปั๊บปั๊บปั๊บวนรอบจุกจุกเฮ้ยมาเตโยมาเตโย มาเตโยสวยสวยเราได้มาเตโยทุกคน เราได้มาเตโย โอ้ยทันเฉยเมื่อกี้นะครับ1 วิสุดท้าย หวานเจี๊ยบ ดีนะเรายังไม่ออก เฮ้ยอุ้ยมือสั่นเลยมือสั่นเลยทุกคน ได้มาเตโยนะครับเฮ้ยเฮ้ยออกาเร็วอากาล่าโอ้โหไปไปไปเดี๋ยวเราจะมา steal เขาอีกทีนึงนะ เดี๋ยวเราจะ steal เขาอีกทีนึงนะ เฮ้ยเขาออกโอ้โหมือไวจัด เอาละครับทุกคนตอนนี้เหมือนเราจะเจอของดีแล้วนะครับมี secret ข้างบนนะ แต่เราจะต้องล็อกบ้านก่อนนะทุกคนแล้วผมก็ มากับเพื่อนนะครับ
Penguino.
กองโจรสายหลอย อันนี้เราต้องใช้ตัวช่วยนะครับ ถ้าไม่มีเพื่อนช่วยเราน่าจะยากนะครับบ้านหลังนี้ ยังไงวะ ยกเลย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 สวย สวย ทันปะ แข็งอยู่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 
Agarrini la Palini.
เฮ้ยเฮ้ยสวย สวยน้องสวยสวย สวย อุ้ยพลเมืองดี พลเมืองดีอย่า เอ้ยพลเมืองดีพี่ ช่วยกูด้วย สวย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 เราได้หัวทุกคน ได้ว่ะได้ว่ะโอ้คุ้มคุ้มที่รอนะครับ นี่ไงเอา ออกเลย โอเคทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาในเซิร์ฟส่วนตัวแล้วนะครับ <laughs> เราก็ได้ ไอ้เจ้าพั่วมาแล้วนะผมไม่เคยมีนะทุกคน ตอนนี้มันน่าจะบันทึกแล้วหรือเปล่า นี่บันทึกแล้วนะครับผมยังไม่เคยได้นะครับอันนี้เป็นพั่วอันแรกเลยนะครับตั้งแต่เล่นมานะโอ้โหสุดยอดมากเมื่อกี้เราก็ไปขโมยครับคุ้มที่รอนะครับเสียเวลาไปนานมากเห็นไหมตอนเริ่มคลิปนะผมผสมไปใช่ไหมดูดิเหลือ13นาทีอ่ะจากชั่วโมงกว่านะครับผมอัดมานานมากนะกว่าจะได้นะทุกคนนะก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยนะทุกคนนะ กดติดตามด้วยก็ได้นะครับผมสำหรับใครที่อยากจะรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย เฮ้ย